เลยเออเลย
สวัสดีครับเอฟ ซี ทุกท่านพี่บ่าว
มาก็ข้าง
ก็นะครับผม
พามาดูว่า
เละเลย
โอ
ดู
้
หนังกินหนังหนังอย่าไว้หนังกินกินหนังโอ้โหหนังเสียดายไอ้ทีนะ
หนังก็ไม่เหลือ
เออฝั่งนี้กินสะอาดสะอาดอย่างที่พี่บ่าวว่าเนาะ
เออเนี่ยคอกับตันนน
ไหน
นี่
เนี่ยเนี่ย
กับตัน
เราจะมาดูนะครับผมมาวิเคราะห์กันนะครับ
กับตัน
เออ
เขาเรียกว่าประเภทขุดคุยนะ
เออครับผม
แหวกครับแหวก
สายขุดคุย
คือแบบเนาะ
อืม
อันนี้เขาแบบเก็บเขาร้อยพวกนี้นี่
อันนี้กินแบบมีมารยาทจังหน่อยน้องก้าวน้องปอน
เออนะครับผม เออกินของมันมีก้างไง
เพราะว่าเขาเขาไม่กินน่ะเขากินแต่ก้าง
สุดยอดเลย เหรอ
กินแต่
นี่
เหรอเออเขาไม่กินปลาเนาะ
ก้าง
นะผมก็เออ้คู่นี้กินสะอาดเนี่ย
และทางนี้ก็โอ เออ
เออ
ที่เรามาต้องถ่ายนี่คือเพราะอะไร
กูตอนนี้ในเรือเรากินเราไง
เราชนะเราชนะ
เราดูดูในเรือไง
พูดตรง
วิ่งสีคูณน้อย
เรากินหมดก่อนแล้ว
เออ เออ พอเราไม่เรือไม่ทั้งหัวไม่ทั้ง
เราเดี๋ยวแล้วเรามามามาส่องส่องว่าเอ๊ะจะมีใครเรียกไหมอะไรแบบนี้นะ
กับผม
หรือว่าจะจะมีใครพอเหลือไหม
มาด้วยกันมา
กัปตันเรียกขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมบอกเนาะ
จะเรียกยังไงพวกนี้ก็เหลือแต่หัวน่ะ
นะครับผม โอเคนะครับผม
ก็คือพี่บ่าว็พามาดูว่าโอ้
ก เดี๋ยวมาดูการแข่งขันเนาะแข่งขันกินปลากัน
โอ้เป็นการแข่งขันกันนะครับว่าคู่ไหนชนะ
นะครับผมแล้วก็ มาดูการคู่ไหนกินสะอาดสะอ้านกว่านะครับผม
ตอนนี้เราหาอันดับสองอยู่
ใช่นะครับผม
เพราะว่าอันดับหนึ่งเราได้ไปแล้ว
อืมได้ตั้งแต่สิบนาทีแรก <laughs> ได้แต่สามนาทีแรก <laughs> เออ
กิน
เออ
กินชนิดที่ว่า
โอ้นะครับเรา
ไม่รู้หายใจทางไหน
เรากินแบบเราเรากินแบบว่าเรา ไม่จะเหยาะเยะกินแบบ
โอ
อื้ม
อ๋อ
กินแบบเขานี่ก็เพราะมัน
แบบมองหน้ากันเธอยัด
เออ
ยัด
ไม่พอพี่มองพี่บ่าวซัดเว้ยกูกูก็ไม่ได้แล้วกูต้องซัด
เออ ไม่ใช่ เออ
เฮ้ยพี่ละ
เออ
เร่งเว้ยพี่บ่าวเร่งกูต้องเร่งเว้ย ประเภทว่าพี่บ่าวออกหมัดฮุกกูก็ออกหมัดเหมือนกันอ่าเป็นนักมวยก็แบบสูสีนะ
มันต้องมีการแข่งขันนะ
ต่อยซ้ายต้องต่อยขวาเราก็ต้องสวนคืนอะไรประมาณนี้นะเออมันก็เลยออกมาสภาพนั้นอย่างที่เห็นนั่นแหละ
น่าสงสารเนาะ
เออ
นี่คือสาเหตุที่เราต้องกินเป็นคู่ใครคู่มัน
ใช่ใช่
เพราะว่าสามีภรรยาส่วนใหญ่เขาจะไม่แย่งกัน
ไม่ไม่ที่
เออ
ครับผม
พี่เอก
ใช่
ฮะ
สรุปแล้ว
ฮะ
ยังไม่รู้รสชาติ
ยังยังเลย
เรา มันเป็นการเปรียบเทียบเนาะให้ดูว่า
คือ น้ำจิ้มอร่อยแค่ไหนก็ยังไม่ค่อยรู้นะพูดตรงๆ
คู่ของ เออ
คือผักมีอะไรมั่งยังไม่รู้เลยน้องปอนเมื่อกี้นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะ
คือผักมีอะไรบ้างยังไม่รู้เลยเอาพูดลงกูซัดกูซัด
ผักไม่ได้กินเลย
พี่บ่าว พี่บ่าวต่อยขวามาผมก็ต่อยซ้ายขึ้นเลยประมาณนี้ซัดกันโอ้โหน้อง
อันนี้มันมันสอนให้รู้ว่าหลายๆอย่างเนาะ
เออ
กับว่าผัวเมียกันกับ เออคนรู้จักกันพี่น้องมันอย่างเนาะ
โอ้ย
ผัวเมียเขากินมองหน้าเขารู้จัก
โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยอร่อยมากเลย
มัวเกมผักอยู่ไม่ได้
ไม่ทั้งผักว่ากินผักอะไรบ้างนะทีหมดแล้วครับผม
ผักยังไม่รู้น้ำจิ้มไม่รู้ว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานบอกอร่อยอย่างเดียวซัดอย่างเดียวเมื่อกี้นี่โอ้โหไม่มี
ไม่มีเวลาชิมแล้วงั้น
ยักคิ้วใส่กันอย่างเดียว
ไม่มีเวลา
ประเภทมวยก็แบบสูสีต่อยกันแบบมันเลยผู้ชมนี่มันเลยเมื่อกี้นี่
ก็ถือว่า อร่อยมากนะครับผม
โอ้ยพี่น้องเลย
รุ่นไม่เกี่ยวเลย
หายใจแทบไม่ทัน
อาลงมาสุดงงว่าพวกเจ้าเป็นอะไรกันนั่นน่ะ
โอ้พี่บ่าวพาคอยเห็ดโคตรผู้ใหญ่นี่
คือห่างกันเป็นเกือบครึ่งต่อครึ่งนะห่างเวลากันอ่ะครึ่งต่อครึ่งครับผม
โอ้ เออ นี่ทางนี้
ยังไม่ทันกระพริบตาเลยใช่ไหม
เออ
คือเรานั่งรอตั้งนานแล้วนะคือยังไม่เสร็จจนต้องมามา
หมด
อ่า
ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูว่า
ครึ่งต่อครึ่งครับผม
เรามันเกินไปไหมพี่
ไม่ใช่มัน มันเป็นความสามารถพิเศษนะความสามารถพิเศษ
คือเรามันกระเพาะแต่งอะนะมันจะเกินหน่อยนะ
ไม่เรามันไม่ใช่คู่มันไม่ใช่ผัวเมียไง
โอ้ โอ้
ความสามารถพิเศษอะไรเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่
ความแตกต่างกันนะ
ฮะ
พวกพวกเจ้าผมถามหน่อยพวกเจ้ารีบไปไหน
ไม่รู้แล้วพี่บ่าวซัดควายกระซัดแล้วนอนเรา
มันมันเป็นอัตโนมัติของมัน
เอาเอาก้างให้อาลงหน่อยนะบอล
รีบไปไหนผมก็ไม่รีบนะ
เออ
วางในนี้เลยนะเออ
มันเป็นปกติไง
ผมก็กินกับผม
คือโดยปกติแล้วเวลาเขากินข้าวเขาเนี่ยเขากิน
อย่านานกินเองนะ
เออ
เป็นคู่
อ่า
ส่วนใหญ่ผัวเมียเขาจะไม่แย่งกัน
ตอนนั้นแหละผัวเมีย
อ่า
อืมเขาเขาจะรักกันเขาก็จะค่อยๆกิน
เขา เออเขาผม
อ่า
เออเขาเขารู้อยู่แล้วว่า
ก็แตกต่างจาก
พี่นาย
อ่า
อืม
เขากินแบบสัตว์
อันนี้เขาไม่ใช่ผัวเมียผมนี่
อันนี้เหมือนเขากินแบบคู่ต่อสู้อ่ะ
เออ
เฮ้ย
พี่เบาตักไอ้อีกคนนึงเอาแล้วกูแล้วไม่ได้กินผักเลยเหรอ
เออ
ไม่กินกินแต่ไม่รู้ว่าผักอะไรมั่งเมื่อกี้นี่ขอดูหน่อยในจานมีอะไรมั่ง
มันจะถึงใจพี่บอลมากเลยนะ
ใน ในจานมีผักอะไรมั่งเมื่อกี้ พูดพูดต่อยังไม่รู้เลยผักมีกี่อย่างโอ้พูดเลยกิน โอ้ย
โอเคทีแรกก็
โอ้ย จริงนะเนี่ยเรื่องจริงเลยนะไอเราก็ไม่อยากจะพูดหรอกมันก็โอ้โหซัดกันโอ้โห
การแข่งขันที่ตลกขบขันนะครับผมตลกมากนะทีนะ ขำ
คือ
ใส่กันนัวเลย
เราเราเพิ่งจะกินได้นิดเดียวสองคนอ่ะเอาเฮ้ยหมดเลย
ฮะ
เอออย่า
เหมือนเหมือน
โอ
อย่า
กับแบบ
้ย
มุมมันมุมมันไอ้ไอ้นี่ยัดใส่ปากไอ้นั่นก็ต้องยัดตามแล้ว
โอ้ย
ฟังแล้วกินได้แล้วไม่ทำ
ไม่ ไม่งั้นเจ้าจะไม่ทันเขาใช่ไหม
มันไม่ทันนี่ถ้ามัวแต่ลีลามันไม่ทันนี่
เป็นไงมันเป็นการต่อสู้ไง
มัน เออ
มันเป็นการแข่งขันเป็นศัตรูกันหมดเลยนะไม่ใช่
เออ
สองคนนี้ทนได้ไงยังไม่คำเลย
มันมันเหมือนชกมวยเลยเนาะ
เออมันเหมือนพี่เขาต่อยมาผมก็ต่อยคืนเลยแบบนี้นะ
เป็นศัตรูกันนะ หน้าวงตรงนี้คือเป็นศัตรูกันนะไม่ใช่เป็นพี่น้องเป็นอะไรไม่เกี่ยวแล้วเป็นการ
ไม่ยอมแล้วคอยกันไร โอ้ยพี่น้อง โอ้ย เสียหายหมดเลยผม ทำไงดีถ้ามีแบบนี้ ไป ไปกินเป็นหมูกระทะดีกว่าไหมข้าวหน้ามันไม่เป็นบุฟเฟ่ดีกว่า
เป็นบุฟเฟ่ต์แล้ว ทำบุฟเฟ่ต์ก็ขาดทุนเลยเจ๊งเลยครับผม
คือ มันไม่ไหวอ่ะโอ้
โอเคในทีหน้าก็
คือเห็นแล้วผมไม่ไหวจริงนะ
ยอดเลยสิ
หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
โอ้พี่น้องเลย
คำก็เหนื่อยแล้ว
เอาเอาไม่รบกวนน้องๆแล้วรับประทานต่อไป เอฟ ซี โอ้ ไอเราสองคนนี้อะไร เออเอาเอา ไม่ไม่พูดถึงถ้ามีอีกนะแต่ปลาเผาก็อร่อยอยู่แต่เห็นตัวอย่างแล้วแหละว่ากินกินเป็นคู่นี่มันไม่ work มันไม่ work
แบบนี้เนี่ย
มันไม่ work นะครับ เอฟ ซี แต่ยังไงก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่นะครับเลี้ยงปลาเผาให้กับพวกเรานะครับนะขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับขอบคุณมากเลยครับที่สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกสนานให้กับพวกเรานะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ